สวัสดีค่ะ วันนี้ผู้ก็อยู่กันที่ ZyncRangsit กับกิจกรรม Zync How to Move On นะคะ ซึ่งกิจกรรม Zync How to Move On เนี่ย ถือว่าเป็นภาค EP ต่อกับ Zinc ยัง Fresh หรือถือเป็น Zinc ยัง Fresh EP 2 นะคะ ซึ่งในกิจกรรมนี้เราจะมีคอนเสิร์ตถึง 3 วันกับ 3 ศิลปินได้แก่วันที่ 15 16 และ 17 นี้นะคะ ส่วนค่าเข้านั้นเสียเพียง 200 บาทเท่านั้นเอง 200 บาทแต่หากคุณมีบัตรโชว์บัตรนักศึกษา และมีอายุ 20 ปีขึ้นไป จะสามารถเข้าได้ฟรี เป็นไงล่ะ ไม่เพียงเท่านั้น ไม่เพียงเท่านั้น เรายังมีกิมมิคเป็นแก้ว แก้วนี้นะคะ เรามีเพื่อบ่งบอกถึงสถานะของเรา โดยที่เริ่มจากแก้วสีแดง สีแดงเนี่ยคือการที่เรา move on แล้วโสดเก๋ไก๋พร้อมมากพร้อมกับการมางานนี้นะจ๊ะ แล้วก็ส่วนสีน้ำเงินก็คือ move on เป็นวงกลมยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตคุยกันไม่เลิกไม่ลาสักทีแต่เลิกกันแล้วนะ และสีสุดท้ายสีที่ทุกคนอาจจะใช้เยอะเลยก็ได้นะคะ ได้แก่สีเหลือง สีเหลืองเนี่ยคือต้องการคนช่วย move on เราก็มาหากันในงานนี้เนอะและไม่เพียงเท่านั้นผู้ก็อยากจะแนะนำกับเครื่องดื่ม signature ของร้าน ZyncRangsit นะคะ ได้แก่กู้พันกู้พางและนารีเรืองแสงนะจ๊ะอย่าลืมมาลิ้มมาลองกันเด้อ